สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพจนา อนันตวุฒิ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หกสี่ หมู่เรียน หกสิบเอ็ดทับหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการถอดบทเรียนจากการฝึกปฏิบัติจริงค่ะ หน่วยงานที่ฝึกนะคะ คือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐมค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัด ตำบลถนนขาด อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ ฝึกที่กลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนค่ะ พี่เลี้ยงนะคะก็จะมีการสอนโดยเริ่มจากการอธิบายว่ากลุ่มงานยุทธศาสตร์นะคะ มีการปฏิบัติงานเกี่ยวกับอะไร มีหน่วยงานไหนเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็สอนในเรื่องการจัดทำเอกสารต่างๆนะคะ อย่างเช่น ระเบียบวาระการประชุมเป็นต้นค่ะ รูปแบบในการทบทวนเนื้อหาการสอนนะคะ บางครั้งที่มีการจัดประชุม พี่เลี้ยงก็จะมอบหมายให้เรากลับไปเขียนสรุปว่าการประชุมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร มีเป้าหมายเพื่ออะไร แล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้ค่ะ ในการฝึกช่วงแรกๆนะคะ ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในสำนักงานค่ะ เพราะว่าเรายังไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยชำนาญค่ะ หรือไม่บางทีพี่เลี้ยงก็ให้เราเอาเอกสารไปส่งที่สำนักงานอื่นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าสำนักงานนั้นตั้งอยู่ที่ไหนค่ะ เพราะว่าในศาลากลางมีหลายสำนักงานนะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ อย่างแรกก็คือเราจะต้องมีสติในการทำงานก่อนค่ะ เรื่องไหนนะคะที่เราไม่รู้เราก็สามารถสอบถามพี่เลี้ยง หรือว่าพี่ๆคนอื่นในสำนักงานได้ค่ะ ข้อเสนอแนะในด้านมิติการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ เนื่องจากว่าในกลุ่มงานยุทธศาสตร์ที่ได้ฝึกงานอยู่อะค่ะ มีบุคลากรแค่ สาม คนนะคะ จึงไม่เพียงพอในการทำงานค่ะ จึงอยากให้ทางสำนักงานนะคะ มีการสรรหาคัดเลือกคนที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในกลุ่มงานค่ะ